สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องฝ่ายสุขุสุคนพ่อกับบ่าวเท้าโอ้โบแมน <laughs> มื่อนี้ มากิน บุฟเฟ่ต์ครับ อยู่ร้านติดมันสาขา ตลาดปัทภีกร มากับหนุ่มรอครับบ่าวบิ๊ก บักกะนีละส่วน
แรกแรก
เอาไม่ได้ขาต่างกล่องแต่ว่าอยู่อยู่ในรถหามเลย <laughs> เอาเมื่อยละพี่น้อง เอาได้ครับเด้อ บอกว่า เบิ่งหมึก โอ้แซ่บ ร้านเนี่ย โอ้มีน้ำบักตูมน้ำบ่
มาตุ้มตุ้ม
น้ำบักตูม ฉลองถึกเลขถึกเลข
เนี่ยแล้วถึงเลขครับเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ถึกเลขเจ็บ <laughs> บ้า มันออกสี่สอง <laughs> มื่อนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษา ต่อสู้บรรยากาศ งานฮ้อน งานเหงื่อแตก สงกรานต์ โอ้ ครับผู้บ่าวผิดดึก ไม่ได้รสชาติ
อือหือ ความ
<laughs> หา บรรยากาศดีครับ เอาล่ะเอาล่ะอุ้ยบน เอ่อแนะนำเนื้อนะครับเนื้อนี่มาจากประเทศใดครับ
อันนี้ออสเตรเลียครับ
โอ้
ไอออสเตรเลีย อันนี้ อเมริกา
โอ้ อันอเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้
อเมริกากลาง
โอ้
อันนี้ก็อเมริกา
เออ
อันข้างล่างนี่บกมู
อะไรเอียงครับ
นี่ข้างล่างนี่มาจากปอยเปต ปอยเปต
<laughs> เนื้อเขมร
อันร่นก้อนค่ะ สามสัตว์
น้ำปลาหมึกมันออก
แม่น อืม
โอ้ยถามสันยังว่ามันกุนเชียง นั่นแหละภาษาว่ายังถามสันสดเว้ย
มันเป็นเบคอนนั่น
เออ
เบคอนเบคอน ผักสลัด โอ้ย แซ่บ กินอิ่มๆมานี่ ไปร้องเพลงมานี่ เพลงเสียงสูงๆมานี่
หากแตกแล้ว
หากแปล <laughs> อากลัว
แต่ต้องว่าแบบแบบขาตั้งกล้องมาตั้ง
เออวางสัตว์ละ อ๋อบาด รอด แต่เวลาเอาจริง อ่านเอาเลย แซ่บขนาดครับ เสียงดังนะจังหน่อย อันนี้ เป็น เนื้อ เนื้อเรือมันบด ไหลพาย
ได้แล้วได้แล้ว เดือเลือด
เนื้อ มีเดียมมีเดียมครับ เกิดขึ้น
กินเหล้าเสาได้ไหม
ยัง
เรื่องห้องไห้
มันจะหาพัน ไปกินแบบ อรพันธ์ ร้านเนี่ย แบบเนื้อริบอายเลยนะ หนาเดี๋ยวว่าหน้าเอาใหม่ ว่าหนาวไหมครับให้กำลังใจเจ้าของ ลึกนี่บ่ต้องย่างสุกคักครับเพราะว่ามันจะเหนียวแบบว่าสำนี กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดี ได้แค่ว่าดี ดีเนี่ย ห้าขวด นี่มันลาลาบได้เหรอ
เอาเอาข้าวคั่วมาให้เอามาให้แล้วครับเอาดีมั้ยข้าวของไม่ขวด
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวอย่างนั้นแต่ว่าพ่อ มาพากันกินดิบ น้ำมะกรูด
กินไรบ่ได้ได้นำบักตูม
ไม่อยาก
ตัดกำลัง
แม่น นี่เป็นน้ำจิ้มธรรมดา แต่ว่าน้ำจิ้มของคนแซ่บ เหงื่อแตก ก็จะเอิ้นหรือบ่มาแฝดนรกเด้ <laughs> แฝดนรก
กล่องมันนี่กล่องมันนี่คือรอด
อ๋อต้องหลอกลวงเนาะ <laughs> ฝากที่ขึ้นไม่ครับเร็วๆนี้ครับผลงานเพลง ฝนห้ำหำเปียก นี่ละเดี๋ยวลองครับเพิ่นนี่ละ เอาดื่มมึงดู แกนบ่ต้องเป่าเด้อ
วาย เรียนลงทุนเลยเราไม่ต้องเป่า
เอาครับเอาเอาคำใหญ่ๆเลย อย่าตาเหลือกนะ เออว่า จากนุ่มจากนุ่มบิ๊กครับ อืม ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้เกาหลีเกาหลีเกาหลี ห้องห้อง ห้อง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 เกาหลีเกาหลีหรือญี่ปุ่นวะ ตอนแรกก็บ่มีเหงื่อเด้ สักพักเหงื่อออก มา เดี๋ยวบัดหน้าสิได้เอาอันดีงัวมานำ กับวาซาบิ สวยกล้วยบ่มี จุ่มแป๊บเดียวกับ ละลายแล้ว เนี่ย ดี แบบ เนื้อออสเตรเลีย จุ่มจุ่มพอสำนึง อืม แบบ พูดเลยพูดพูดเบิดเลยนะ ผมมาเลย ขนาดเยอะป้อมเสียงรถ มันเป็นเนื้องัวแม่ อันบรรทุกมาด้วยรถฮีโน่ทะเบียน สองขีด <laughs> ฮีโน่สีขาว ยางขอบอัน ยี่สิบ <laughs> เดี๋ยวใส่นุ่มบิ๊กปิดท้ายครับ ข้าวโอปิดท้ายเพิ่นนะ
มีอะไรบ้างเหรอ
เฮ้ยนั่นล่ะมัน มันพอแล้วมัน
มีอะไรบ้าง
แหนนมันมีเดียมแรก
โอ้ยอย่าว่าแรก
ปิดท้ายครับนี่ครับ โอ้ยครับน้ำจิ้มแจ่ว
ไม่ดีหน่อยนี่แก้วเลย
<laughs> บ่ได้อยู่ไกลมากครับร้านติดมัน สาขา ตลาดปัฐวิกรณ์ มองหมอลำมาลงดูๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดอิหยังกับกดครับ ก็ต้องยังมาไม่ครับแต่ผมผีจาโอ้ยบ่แม่น <laughs> สวัสดีครับ